สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้ยายตุ๋ยก็อยู่ในสวนเนาะจ้าเนาะอากาศหนาวพี่น้องอากาศหนาวอยู่แต่ว่ายายตุ๋ยบ่หวั่นดอกว่าหนาวว่าร้อน ก็ขอให้มีโอกาสยายตุ๋ยสิเข้าสวนทันทีจ้า มื้อนี้พ่อใหญ่เลาก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ยายตุ๋ยก็เลยได้โอกาสจ้าพี่น้องก็เลยเข้ามาสวนว่าสิมาตัดเนี่ยกิ่งแห้งง่าแห้งของไอ้ต้นสะระแหน่ เพราะว่ายอดใหม่มันกำลังแตกพอวอแพแว่ขึ้นมาพี่น้อง บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิมาเว้า ที่เรื่องที่ค้างเอาไว้มื้อวาน เกี่ยวกับยายที่อยู่แฟลตยายตุ๋ยอายุ98ปีที่เลาเสียชีวิต ก็สิเว้าย้อนไปจนถึง นั่นก่อนเด้อจ้าเด้อว่ายายนี่เลามาเช่าแฟลตพ่อใหญ่อยู่ตั้งแต่โดนคักแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่เลาบอกว่ายายเนี่ยเลามาอยู่ตั้งแต่พ่อใหญ่เลา เริ่มตั้งแฟลตมาใหม่ๆพู้นน่ะพี่น้อง เนาะแล้วบัดนี้ ความเป็นไปเป็นมาของเลาเป็นจั่งใดบัดติเลาเป็นคนที่มีครอบครัวเด้พี่น้องเลามีครอบครัวมีลูกมีหลานมีสามี ตั้งแต่ตอนที่เลายังเป็นสาวนี่เลาก็ยังเคยทำงานอยู่เนาะพี่น้องเนาะเลาก็ทำงานอย่างดีพู้นล่ะ แต่บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิบ่เว้าไปฮอดว่าเลาเป็นหยังคือจั่งได้มา อยู่แฟลตพ่อใหญ่ ที่เลามาอยู่แฟลตพ่อใหญ่นี่เลาบ่ได้จ่ายเงินเด้พี่น้องรัฐบาลจ่ายให้เลา รัฐบาลเป็นคนจ่ายเงินให้เลา แล้วบัดนี้ เลานี่สิเป็นคนที่แบบว่ามีทิฐิสูงพี่น้อง เลาสิบ่เอาลูกบ่เอาเต้าบ่เอาหลานเลยเพราะว่าเลาบอกว่าเลานี่เสียใจหลาย ตอนที่เลาส่งคริสต์มาส card ไปให้เอาการ์ดคริสต์มาสส่งไปให้ลูกให้หลาน ส่งเงินไปให้พร้อมแล้วบ่มีผู้ใดจักคนที่สิเขียน การ์ดมาให้เลาแล้วก็สิ ขอบคุณเลาจักคำก็บ่มีว่าซั่นว่าบัดนี้เลาก็เลยเครียด ว่า ลูกหลานแท้ๆเฮ็ดกับเลาจั่งซี้ เลาก็เลยมีความรู้สึกว่า บ่มีผู้ใดฮักเลาแล้ว เลามีสามีที่เลิกกันไปแล้วแต่ว่าสามีขอมาคืนดีกับเลาแต่ว่าเลาเป็นคนที่แบบว่ามีทิฐิสูง เลาบ่สนใจผู้ใดพี่น้องแล้วเลาก็เคยบอกให้ยายตุ๋ยฟังว่า ฉันบ่เอาผู้ใดแล้วลูกฉันก็บ่เอาหลานฉันก็บ่เอา แล้วมรดกหรือว่าทรัพย์สินที่ฉันมีคันถ้าฉันตายไปฉันสิมอบให้ charity อย่างเดียวฉันสิมอบให้พวก charity เกี่ยวกับสัตว์ว่าซั่นเลาว่า เลาเป็นคนที่มักสัตว์หลายพี่น้องพวกมักนกมักอิหยังนี่ก็คือ เลาบอกให้ยายตุ๋ยฟังเวลายามยายตุ๋ยไปแฟลตยามใดเลาก็สิเว้าให้ฟังเนาะ ว่านี่แหละความท้อแท้น้อยใจอิหยังของเลาสารพัดสารเพล่ะพี่น้อง บัดนี้เลาก็ บอกยายตุ๋ยมื้อหนึ่งเลาก็เอิ้นยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ล่ะไปแฟลตเลาเนาะ เลาว่าชวีกับไบรอันฉันอยากสิคุยนำว่าซั่นว่า ก็ไปคุยกับเลาเนาะพี่น้องอันนี้เว้าถึงตอนที่ หลายปีมาแล้วก่อนที่พ่อใหญ่บ่ทันได้ป่วยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้เลาก็เลยบอกว่า ฉันสิมอบให้เธอสองคนนี้เป็นผู้ดูแลทรัพย์สินให้ฉัน เป็นผู้ดูแลมรดกให้ฉัน คันถ้าสมมุติว่าฉันเป็นอิหยังไป เธอสองคนนี้เป็นผู้จัดการ พินัยกรรมให้ฉันได้ว่าซั่น ลาวว่าน่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ลาวก็บอกว่า ฉันสิเขียนในพินัยกรรมน่ะ ฉันสิให้เธอสองคนนี้ ฉันสิให้เงินเธอสองคนนี้นำ หมายถึงว่ายายตุ๋ยกับพ่อใหญ่เนาะพี่น้อง ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ก็รับปากลาวว่า โอเค สิจัดการให้ คันถ้าสมมุติว่าลาวเป็นหยังไป ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่นี่ก็สิเป็นผู้ดูแลพินัยกรรมตามที่ลาวเขียนเอาไว้ว่า ของอิหยังสิให้ผู้ใดจั่งใด อิหยังจั่งใด ให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่นี่เป็นผู้จัดการจั่งซี้นะพี่น้อง ลาวก็บอกไว้อย่างดีเด้ว่า เออ นี่ พินัยกรรมฉันน่ะ ฉันเขียนแล้วฉันซ่อนไว้หม่องนี้หม่องนี้เด้อ ให้หมู่เธอนี่มาเอา คันถ้าฉันเป็นอิหยังไป หลังจากนั้นมา 2 ปี พ่อใหญ่ลาวก็ป่วยพี่น้อง ลาวก็ป่วย บัดนี้ลาวก็เลยบอกว่า ฉันขอเปลี่ยนคนดูแลพินัยกรรมของฉันเด้อ ว่าซั่นว่า ฉันบ่ให้ชวีกับไบรอันเฮ็ดแล้ว ว่าซั่นว่า บอกลาวว่าบ่เป็นหยัง ก็ให้เธอเฮ็ดตามที่สบายใจเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ หาผู้ใดเฮ็ดก็ได้ บ่เป็นหยัง แล้วหลังจากนั้นลาวก็ลบยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ออก แล้วเงินที่ลาวเฮ็ดเป็นพินัยกรรมให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ ลาวก็บ่ให้แล้วเนาะจ้ะ ก็บ่เป็นหยัง ยายตุ๋ยก็บ่ได้ไปหวังว่าสิอยากได้อิหยังของลาวอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เออ นั่นล่ะ แล้วบัดนี้ลาวเป็นหยังคือตายบัดนี้พี่น้อง คือคนอยู่ในแฟลตทั้งเบิดแปดห้องเนี่ยพี่น้อง สิฮู้ใจลาว สิฮู้จักนิสัยลาวดีเลยว่า ลาวนี่บ่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใด ลาวสิเป็นคนที่แบบว่า ขี้เกรงใจ เป็นคนที่แบบว่า independent น่ะพี่น้อง เป็นโตของตัวเองสูง บ่ต้องการความช่วยเหลือจากคนง่ายๆ เอาจั่งซี้เถาะไป ตอนที่ลาวอายุ ประมาณ 90 เนี่ย ลาวยังขี่รถเมล์เข้าไปหาซื้อของอยู่ในเมืองพี่น้อง เข้าไปหาซื้อกับข้าวซื้อหยัง จนลาวอายุ 90 ปลายๆ เพียพี่น้อง 90 ปลายๆ เพีย ลาวก็เลยให้คนไปหาซื้อกับข้าวซื้อหยังให้ลาว ไปซื้อกับข้าวให้ลาวเนาะ นั่นล่ะ บัดนี้ลาวนี่สิจ่มอยู่ตลอดเวลาพี่น้อง คนเฒ่านี่สิน้อยใจเนาะ สิจ่ม ลาวสิบอกว่าลาวบ่อยากอยู่ บ่อยากอยู่ยาวนาน ลาวว่าลาวบ่อยากอยู่ดน บ่อยากอยู่ดนจั่งใดพี่น้อง ลาวอีก 2 ปีก็ 100 แล้ว ลาวนี่สิเป็นคนหัวแข็งพี่น้อง เวลาลาวบ่สบายจั่งซี้ ยายตุ๋ยก็บอกว่าให้ไปหาหมอบ่ ลาวบอกว่าบ่ไป หมอมันเฮ็ดหยังให้ฉัน ว่าซั่น ลาวว่า ก็บ่เป็นหยัง ก็ทุกคนก็ฮู้ดีเนาะพี่น้อง เวลาลาวเจอหน้าผู้ใด ลาวก็สิบอกเลยว่า ฉันเนี่ยโตผู้เดียว ฉันบ่มีลูก บ่มีเต้า ฉันเป็นอิหยังไป ฉันสิมอบเงินที่ฉันมีทั้งหลายเนี่ย ให้กับ charity เบิด ลาวก็ว่าจั่งซี้ ก็บ่มีผู้ใดน่ะ เพราะลาวก็เขียนพินัยกรรมของลาว ครอบครัวของลาวนี่พี่น้อง มีแต่คนอายุยืนเบิด แม่ของลาวนี่ตายตอนที่ลาวอายุ 102 ลาวสิบอกกับทุกคนเลยว่า ฉันบ่อยากอยู่ ฉันบ่อยากอยู่ดน ฉันบ่อยากอยู่ดน ฉันอยากนอน แล้วฉันอยากไปเลย ลาวสิจ่มให้ทุกคนฟังจั่งซี้เนาะพี่น้อง ลาวสิจ่มจั่งซี้ล่ะ บัดนี้มื้อที่ลาวตายน่ะ ยายตุ๋ยก็บ่รู้เรื่อง บ่มีผู้ใดบอกยายตุ๋ย บ่มีผู้ใดบอกพ่อใหญ่ ลาวส่งเช็คมาให้ยายตุ๋ยวันที่ 2 ซึ่งเป็นเช็คที่ส่วนเกินของค่าเช่าปกติ เพราะว่าปกติแล้วนี่ลาวก็เอาเข้าธนาคารเลย แต่อันนี้คือมันเป็นค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นมาตอนสิ้นปีเนาะพี่น้อง ลาวก็เลยส่งมาให้ยายตุ๋ย ลาวก็บอกในเช็คว่าได้รับเช็คแล้ว โทรบอกฉันนำ ลาวก็ว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ยายตุ๋ยก็บ่ได้โทรล่ะพี่น้อง ยายตุ๋ยไปโทรอีกเทื่อหนึ่งวันที่ 7 โทรวันที่ 7 บัดนี้ลาวก็บ่รับสาย ยายตุ๋ยโทรสองเทื่อลาวบ่รับสาย ยายตุ๋ยก็เลยว่า โอ๊ะ บ่อยากไปรบกวนลาว เพราะว่ายายตุ๋ยเคยได้ยินลาวบอกนะว่า คันยามฉันกินข้าวผู้ใดโทรมาหาฉันสิบ่รับ เพราะว่าช่วงนั้นยายตุ๋ยโทรไปก็อาจสิเป็นช่วงประมาณช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายโมงอิหยังประมาณนี้ ยายตุ๋ยก็เลยคิดว่า เออ สงสัยลาวกินข้าว ก็เลยปล่อย ก็เลยบ่ได้โทรอีกพี่น้อง แล้วบัดนี้ยายตุ๋ยก็รู้สึก ยายตุ๋ยก็รู้สึกเอะใจแหมพี่น้อง รู้สึกเอะใจก็เลยโทรไปอีก วันที่ 8 โทรไปก็บ่รับ สองเทื่อสามเทื่อโทรไปบ่รับ เดี๋ยวก็เลยเอะใจ ก็เลยโทรบอกให้คนอยู่ในแฟลตน่ะ บอกว่า ลงไปเบิ่งยายให้ฉันแหน่ ลาวเป็นอิหยังบ่ เพราะว่าลาวบ่รับโทรศัพท์ฉัน บัดเนี้ยเขาก็เลยบอกยายตุ๋ยว่า เอ้า เธอบ่รู้ติ เขาตายตั้งแต่วันที่ 6 แล้ว ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า ป๊าด คนตายทั้งคนบ่มีผู้ใดบอกยายตุ๋ย ยายตุ๋ยก็เลยโทรหาน้องสาวลาว เพราะว่าน้องสาว เพราะว่าลาวเคยบอกยายตุ๋ยว่า คันถ้าฉันเป็นอิหยังไป ให้ติดต่อน้องสาวฉัน ลาวก็บอกจั่งซี้เนาะ น้องสาวเพิ่นก็เลยติดต่อมาล่ะพี่น้อง ติดต่อมาก็เลยบอกว่า ฉันบ่รู้เรื่องอิหยังเด้อ แต่ว่าเขามีทนายอยู่ เธอโทรไปหาทนายเขาเลย ว่าซั่นว่า บัดนี้ยายตุ๋ยก็เลยโทรไปหาทนายที่เพิ่นที่ให้เบอร์โทรไว้เนาะ ตุ๋ยก็เลยบอกว่า เธอเป็นทนายของเขาแม่นบ่ เธอฮู้ว่าเขาตายตั้งแต่มื้อใดแม่นบ่ บ่มีผู้ใด คือบ่มีผู้ใดบอกฉันเลย คือคนทั้งคนตายอยู่ในแฟลตฉันนี่บ่มีผู้ใดบอกฉันเลย แล้วเธอก็เป็นทนายเขา ยายตุ๋ยก็ว่าไปจั่งซี้เนาะ เขาเลยบอกว่า อ้าว เธอบ่รู้ติ ฉันสิไปรู้ได้จั่งใด ในเมื่อฉันบ่ได้ไปพักอยู่ในแฟลตนั่น ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ในเมื่อฉันบ่ได้อยู่ในแฟลต ฉันอยู่บ้านฉัน ก็เลยว่าจั่งซี้ บ่มีผู้ใดบอก แล้วคนอยู่ในแฟลตก็บ่มีผู้ใดบอกฉัน ซึ่งจริงๆ แล้วต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องรายงานให้ฉันฮู้ ก็เลยบอกว่าเช็คที่ลาวให้ยายตุ๋ยก็คืออันเพย์ไปเลยพี่น้อง เพราะว่าคันคนตายไปแล้วนี่ เขาก็สิตัดไปเลยเนาะ จากธนาคาร ปกติแล้วคันถ้าสมมุติว่าคนย้ายออกจากแฟลตนี่ คันถ้าเฮ็ดทรัพย์สินอิหยังเสียหายนี่ เขาก็ต้องจ่ายแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ลาวตายไปแล้ว ยายตุ๋ยก็เลยคุยกับทนายน่ะ บอกว่าของลาวเฮ็ดอิหยังเสียหายจั่งซี้ แล้วตกลงผู้ใดสิเป็นผู้จ่ายส่วนนี้ ค่าเช่าอีก เดือนที่ยังอยู่ปัจจุบันนี้ เพราะว่าถ้าของของเขายังอยู่ในแฟลตอยู่นี่ ก็คือเขาสิต้องจ่าย ซึ่งทนายก็ต้องเอาเงินของที่เป็นของเขาน่ะหักออกมาให้ยายตุ๋ย ยายตุ๋ยก็คุยกับเขาหม่องนี้ เขาก็เลยบอกว่า โอเค คันถ้าของยังอยู่ในหั้นน่ะ เขาก็ยังสิจ่ายให้อยู่ แล้วมันก็ต้องมีค่าภาษีนำอีก ค่าภาษีของเขาเนาะพี่น้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบิล อีหยังต่ออีหยังทั้งหลาย คันถ้าสมมุติว่าทนายบ่จัดการหม่องนี้ ยายตุ๋ยก็สิเป็นผู้เสียแม่นบ่ล่ะ ยายตุ๋ยก็เลยคุยกับทนาย มื้อนั่นล่ะที่ยายตุ๋ยไปแฟลต ยายตุ๋ยก็ไปลิสต์ออกมาว่ามีหยังเสียหายแหน่ ยายตุ๋ยก็สิได้แจ้งให้เขาฮู้ต่อไปเนาะจ้ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ยายตุ๋ยก็จั่งค่อยสิได้มาเคลียร์แฟลต ทนายเขาก็โทรมาบอกแล้ว เขาบอกว่า ของที่อยู่ในแฟลตน่ะ เขาเขียนในพินัยกรรมว่าเอาให้เธอ ว่าซั่นว่า มันสิมีหยังล่ะพี่น้องบัดนี้ มันบ่มีหยัง <laughs> สิเอาหยังมาให้ยายตุ๋ย เพราะว่าอยู่ในหั้นก็มีตั้งแต่ของแนวของของผู้เฒ่าเนาะ ยายตุ๋ยก็บ่เอาอิหยังอยู่แล้ว ก็ยายตุ๋ยก็สิเบิ่งว่าคันถ้าแนวใดมันยังดี เป็นของที่ยังดีอยู่นี่ ยายตุ๋ยก็สิเอาใส่ถุง คันเอาไปให้ชาริตี้พี่น้อง นี่แหละ อันมันเป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์นี้อยู่ในแฟลต ซึ่งยายตุ๋ยก็บ่ฮู้เรื่องว่าสิเฮ็ดอีหยังจั่งใดแหน่ อันพ่อใหญ่ลาวก็ว่าตั้งแต่เฮ็ดแฟลตมาก็เพิ่งสิมีครั้งแรกนี่ล่ะ ว่าซั่นว่า ก็นี่ล่ะพี่น้อง ก็มาบอกให้ฟังว่าเฒ่ามานี่ มีแต่ความน้อยใจเด้พี่น้อง น้อยใจลูกเต้าเฮ็ดให้ผิดใจนิดๆหน่อยๆนี่ เสียใจหลายพี่น้อง ซึ่งยายตุ๋ยมั่นใจเลยว่าพินัยกรรมที่ลาวเฮ็ด ลาวสิบ่ได้ให้ลูก บ่ให้หลาน บ่ให้ผู้ใดแม้แต่นิดเดียวเลยพี่น้อง เพราะลาวเคยบอกยายตุ๋ยไว้ว่า ลาวสิบ่ให้ผู้ใดเลย พินัยกรรมที่ลาวเขียนนี่ ลาวสิให้กับชาริตี้อย่างเดียว ลาวเป็นคนมักนกมักอิหยังพี่น้อง มักสัตว์ นี่ล่ะพี่น้อง ยายตุ๋ยก็สิมาบอกให้ฟังว่า มีพ่อมีแม่เฮาอยู่นำน่ะ ดีแสนดีส่ำใดแล้วพี่น้อง อย่าเฮ็ดให้เพิ่นน้อยใจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฒ่านี่น้อยใจง่าย ก็คือยายคนนี้ล่ะ ลาวน้อยใจให้ลูกให้หลานลาว ลาวก็บ่ให้พินัยกรรม ลาวเขียนพินัยกรรม ลาวก็บ่เขียนให้ผู้ใด ลาวมีเงินเด้พี่น้อง เพราะว่าลาวตั้งแต่สมัยที่ลาวเฮ็ดงานอยู่นี่ ลาวก็เฮ็ดงานค่อนข้างสิดี แต่ด้วยเหตุไฉนก็บ่รู้ที่ลาวได้มาอยู่แฟลต แล้วก็รัฐบาลเสียเงินให้ลาว ยายตุ๋ยก็บ่ฮู้ตรงจุดนี้เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะ ยายตุ๋ยก็สิได้ไปตัดต้นสะระแหน่ต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำเด้อจ้า ขอให้พี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้าเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ร่ำๆรวยๆ มื้ออื่นก็ขอให้รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ก็มาเจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า